สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับบ่ว่าสิเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามเข้ามารับชมใหม่หรือเก่านะครับแฟนกับเก่าแฟนคลับใหม่ครับผม คลิปนี้ครับสืบเนื่องมาจากพี่น้องเพิ่นอยากฮู้ การจ่ายน้ำในแปลงหญ้าอีกรอบนะครับการจ่ายน้ำในแปลงหญ้าอีกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้เพิ่นอยากฮู้เรื่อง โตที่ดึงน้ำขึ้นมานะครับคือไดนะครับเพิ่นใส่จักแรงนะครับเพิ่นใส่จักแรงนะครับผม ใส่จักแรงนะครับในพื้นที่ของ พี่น้องบ้านกว้างเฮานะครับ เชื่อมโยงมาถึงว่าการต่อกับท่อนะครับ ท่อกับท่อเข้าในสวนนะครับ เหมาะสมกับ ได้ประมาณจักแรงนะครับใส่งานได้ดีบ่นะครับสำหรับยี่ห้อผมจะบ่แนะนำนะครับผมจะทายพี่น้องได้เบิ่งเทียบเคียงนะครับแล้วก็พี่น้องไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะที่บอกแต่เนื้อหาสาระของการ จ่ายน้ำเข้าในแปลงหญ้านะครับว่าสวนส่วนมากนะครับเพิ่นใส่ ได้ประมาณจักแรงนะครับติดตั้งเดินท่อแบบใด ในพื้นที่สั้นยาวประมาณใดเหมาะสม จ่ายน้ำได้แรงได้ดีเป็นต้นแบบเนาะครับเนาะ ส่วนแรกจะท้ายถ้ำเปลี่ยนของพ่อแผนนะครับให้พี่น้องได้รับชมว่าอุปกรณ์ใดนะครับสูบน้ำเพิ่นใส่อยู่ ใดปั๊มน้ำที่เพิ่นใส่อยู่เพิ่นใส่จักแรงนะครับท่อประมาณใดเนาะครับเนาะติดตามรับชมครับ เอามาเบิ่งนะครับเป็นสวนของพ่อแผนสวนแรกนะครับผมใดที่เพิ่นใส่อยู่นะครับผม นี่นะครับ เป็นใดแบบนี้นะครับผม ลำใดครับใส่เป็นใด2แรงนะครับออก2นิ้วนะครับออก2นิ้วครับผม เป็นได2แรงนะครับออก2นิ้วรอบจัดครับผม ได2แรงออก2นิ้วรอบจัดนะครับ ท่อเมนครับ ใส่เป็นท่อ2นิ้วครับผม ใส่เป็นท่อ2นิ้วนะครับ ต่อเข้าไปในสวนในแปลงนะครับ เป็นท่อนิ้วครับผม พี่น้องเห็นเสาสปริงเกอร์ด้านหน้าเนาะครับเนาะ เป็นท่อนิ้วนะครับ ขึ้นซี่ครับผม ขึ้นซี่หุ่นนะครับ ระยะห่าง ของแต่ละเสานะครับอยู่ที่4 เมตรครับผม4 เมตรกับท่อเส้นหนึ่งนะครับ ขึ้นซี่ ติดตั้งระบบหัวสปริงเกอร์ในการจ่ายน้ำนะครับ นี่คือแปลงของคุณพ่อแผนที่เพิ่นใส่อยู่นะครับผม หันมาเชื่อมโยง กับการจ่ายน้ำนะครับ ออกได้ดีประมาณใดครับการจ่ายน้ำออกได้ดีประมาณใดนะครับช่วงนี้หญ้าจะขึ้นสูงแน่ได้พี่น้องเกือบท่วม เสาสปริงเกอร์นะครับด้านหน้าครับผม สำหรับนะครับ แปลงที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับผม เสาสปริงเกอร์จะมีทั้งหมด9หลักครับผม9หลักเด้อพี่น้อง9หลักหมายความว่า ท่อที่ขึ้นมาใส่ติดกับหัวสปริงเกอร์นะมีเก้าหลัก9เสานั่นแหละครับ9เสาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ การจ่ายน้ำนะครับการจ่ายน้ำครับผม ได้2แรงนะครับจ่ายได้เที่ยละ3ช่อง3ช่องสปริงเกอร์นะครับผม นี่ช่องหนึ่งนะครับ1ช่อง2ช่องครับผม3ช่องนะครับ ได้ดีนะครับใส่ได้ดี จ่ายได้แรงนะครับ ในระยะ9เสานะครับ9เสา ท่อที่เป็นช่วงๆไปนะก็คือท่อเส้นหนึ่งครับผม ท่อเดินเข้าไป ท่อเม่นที่อยู่นี่นะครับมองผมยืนท่อเม่นอยู่นี่ ต่อเข้าไปหันเป็นท่อนิ้วครับขึ้นแต่ละเสาเนี่ยเป็นท่อซีนะครับติดตั้งหัวระบบสปริงเกอร์นะครับ ได้2แรงรอบจัดจ่ายน้ำได้ดีครับผมทั่วถึง เวลาจ่ายน้ำนะครับ ทุกเสาปลายน้ำจะลดเข้าหากันนะครับ ซึ่งได้ผลดีในการลดน้ำในหน้าหญ้านะครับผมในการลดน้ำในหน้าหญ้าครับผม ติดตามมาแปลงใกล้เคียงนะครับแปลงใกล้เคียงกับไส้ประมาณเดียวกันเบิดทุกแปลงครับผม เป็นไดสองแรงรอบจัดนะครับ ไดสองแรงรอบจัด ท่อเมียนเป็นท่อ2นิ้วครับผม ท่อเมียนเป็นท่อ2นิ้วนะครับ หญ้างามทุกแปลงครับช่วงนี้นอกจาก น้ำจากทางธรรมชาติก็นี่แหละครับเป็นระบบน้ำที่เพิ่นใส่อยู่นะครับ ความสะดวกสบายก็ คือว่าเปิดย่ำได้ก็ได้เนาะครับเนาะ สำหรับ การติดตั้งแบบนี้นะครับติดตั้งระบบน้ำแบบนี้ครับผม ต่อไปนะครับเมื่อพื้นที่เฮายาวขึ้นนะครับแปลงเฮายาวขึ้นนะครับ เพิ่นจัดการจังไดให้จ่ายน้ำได้ดีนะครับหมายความว่าถ้าจ่าย ในระยะเสา9ต้นนะครับระยะเสา9หลัก9ต้นนี่มันจะได้อยู่3ช่อง แต่เมื่อพี่น้อง มีแปลงที่ยาวขึ้นนะครับเพิ่นเทศแบบใดนะครับจ่ายแบบใดนะครับแต่จ่ายยาวเกินนี่ก็ แรงดันน้ำ ก็จะค่อยลงนะครับ บ่สามารถดันไปจนว่าสุด ถ้าจินตนาการไปว่าถ้าเพิ่มอีก9เสานะครับน้ำมันก็จะบ่ค่อยแรงนะครับผม เราต้องจัดการเฮ็ดแบบไหนครับติดตามอีกแปลงครับผม มาเบิ่งพื้นที่นี่เป็นของ ผีไพ่นะครับผีไพ่เพิ่น ว่าเพิ่นใส่แบบใดนะครับผม ใดเพิ่นใส่แบบใดการติดตั้งกับ ดังที่พี่น้องสิเห็นในภาพนะครับเด้อ นะครับ การเตรียม มองพื้นที่เพิ่นอยู่เพิ่นก็เฮ็ดประมาณนี้เนาะครับเนาะ ฮะใดที่ใส่ครับผม เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นไดสองแรง2นิ้วครับผมรอบจัดนะครับ ท่อเมน2 นิ้วครับผม ซอยเข้าไปในแปลงท่อนิ้วขึ้น4 หมุนนะครับ ระดับความแรงของน้ำอยู่ที่เสา สั่นยาวนะครับ เสาสั่นลงมาน้ำก็จะแรงขึ้นนะครับ จ่ายได้แรงได้เร็วขึ้นนะครับผมอยู่นี่มี1 2 3 4 4เสาอันนี้จะแห้งเนี่ยครับผม นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผม ไดเป็นแบบนี้นะครับผมไดเป็นแบบนี้นะครับ มองที่ไว้ไดเพิ่นกระเฮ็ดประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ มาเบิ่งแปลงนี้เป็นพื้นที่ของพ่อสวัสดิ์ครับผมหญ้างามๆครับ งามแห้งครับหญ้าใส่ละมองน้ำมองใดเพิ่นเดี๋ยวพาหาคนเด้อพี่น้องเด้อย่างน้ำกันครับ เบิ่งหญ้าเพิ่นๆไปพ้นเบิ่งหญ้าเพิ่นๆไปก่อนพุ่นคุณพ่อสวัสดิ์กันไปหน่อยกำลังเจ้าครับรอบแรงๆนะครับผม แปลงใหญ่ครับแปลงนี่งามแห้งนะครับ มาตามครับ คนหามองใดเพิ่นอยู่กันอยู่ไสล่ะ <laughs> สุดพุ่นละครับพุ่นย่างครับผม ย่างตามมานำกัน อีกแปลงนึงนะครับว่างันเป็นของ คุณพ่อแผนครับแม่ไพ่เพิ่นนะครับ เจ๊ไพ่เพิ่นมาเบิ่งของพ่อใหญ่เฮาบัดครับ พ่อใหญ่วาดเฮานะครับผม บาดมาหกแต่ละครับบาด นี่ครับ ตัวต้นน้ำเพิ่นนะครับผม นี่นะครับไดพี่น้องเห็นบ่ครับผม นี่ครับไดนะครับผม ไดกับสองแรงครับ สองแรง2 นิ้วคือกันนะครับรอบจัดนะครับ สองแรง2 นิ้วรอบจัด ออกท่อ2ครับท่อเมียน2นะครับที่เพิ่นจะเดินนะครับขนานครับ คู่กันแท้แบบนี้นะครับท่อเมียนครับสำหรับแปลง2แปลงที่ผมทายมาหันนะครับผม นะครับ แต่กรณีที่ แปลงหญ้าเฮายาวขึ้นบานพี่น้องแปลงหญ้าเฮายาวขึ้นนะครับ สุดพุ่นนะครับ จักเสาเหรอครับที่ผมก็นับ บ่ต่ำกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10ประมาณ14 15เสาครับผมคาดคะเนนะครับ14 15เสา ถ้าแบบนี้นะครับ เขาเดินท่อ เม่นไว้นี่นะครับสำหรับใดสองแรงการจ่ายน้ำนะครับ ถ้ายิ่งไปสุดแปลงยาวน้ำจะบ่แห้งนะครับน้ำจะบ่แห้งนะครับผม ในกรณีที่แปลงสั้นถ้าเก้าเสาจะจ่ายได้อยู่ประมาณ3 ช่องนะครับ3 ช่อง3 แถวนะครับผม แต่ในเมื่อว่าแปลงหญ้าเฮายาวขึ้นนะครับ การจัดการนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น2กรณีครับผมสำหรับคนที่ เดินท่อเมียนไว้นี่นะครับท่านที่เดินท่อเมียนไว้นี่ครับผม ตามมาเบิ่งครับผม มันจะต้องติดตั้งวาล์วเปิดน้ำนะครับ ติดตั้งวาล์วเปิดน้ำไว้อีกจุดหนึ่งสำหรับผู้เดินท่อไว้ ขนานกับคู่กันแท้นะครับต้อง มีวาล์วเปิดน้ำไว้ตรงกลางเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อว่านะครับ เขาเปิดย้อนกลับไปทางพุ่นนะครับผม ประมาณ7 8 ถึง 9 เสากระจายแต่ล็อกนี่ก่อนนะครับ ถ้าผู้เดินไว้หันนะครับถ้าเดินท่อเมียนไว้แบบผมว่านะครับ มันจังแห้งนะครับจ่ายทีละ3ช่องแต่ว่าเมื่อแปลงเฮาเง่าขึ้นนะครับผม แปลงหญ้าเฮาเง่าขึ้นพี่น้องก็จำเป็นต้องติดระบบเปิดปิดน้ำวาล์วน้ำไว้อีกนะครับ ปิดทางนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าผู้เดินไว้หันนะครับ เปิดใจทางนี้นะครับเปิดใจทางนี้แล้ว ก็จะมาเปิดใจอีกแถวนี้นะครับแถวโซนนี้นะครับผม พี่น้องคงสิเข้าใจอยู่นะครับเนาะ ท่อนะครับเขามาได้แปลงเป็นท่อนิ้วครับขึ้นซี่หุน ขึ้นซี่หุนติดตั้งหัวสปริงเกอร์เป็นตัวจ่ายน้ำนะครับ ความห่างความยาวแต่ละช่องของเสาสปริงเกอร์อยู่ที่ท่อ1 เซนครับนั่นก็คือ4 เมตรนะครับผม ขึ้นมาเป็น4 หุนนะครับ ท่อเมน2 นิ้ว แต่ว่าในสวนของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ เพิ่นเฮ็ดให้มัน จ่ายน้ำได้เร็วขึ้นเพิ่นจะยับท่อเมนนะครับมาวางไว้ตรงกลางแปลงนะครับแบ่งเลยนะครับแบ่งโซนเลย2โซนนะครับ เอาท่อเมนเอาไว้นี้นะครับ ได้อยู่พุ่นครับบาน มาฮอดนี่ก็ติดวาล์ว2ตัวครับผมบังคับจ่ายเฮือนนะครับ เปิดน้ำได้เทียละ3-4ช่องเฮือนครับผมแต่ว่าเพิ่นก็จะเปิดเป็นล็อกๆนะครับผม เจียวล็อกนี่นะครับต้องการให้น้ำแปลงนี้เพิ่นก็จะจัดการเปิดโซนนี้นะครับเปิดโซนนี้เอาไว้แทบทุกตัวครับความพิเศษมองนี่เพิ่นติดวาล์วไว้ทุก ช่วงนะครับพี่น้องเสียนน้ำผมเนาะนี่นะครับ ที่เปิดบังคับตัวนี้เปิดตัวนี้ตัวเดียวจังสี่ก็ได้นะครับ หรือจะเปิดตัวนี้ ช่องนี้ก็ได้นะครับหรือจะเปิดใจ3หัวพร้อมกันเลยก็ได้ นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ว่า ถ้าเขาจ่ายนะครับจ่ายทีเดียวสุดแปลงนะครับ น้ำมันจะบ่ค่อยแห้งครับผมน้ำมันจะบ่ค่อยแห้งนะครับเพราะมันดันสุดแปลงนะครับเนาะเพิ่นก็เลยจัดการแบบนี้ครับผม พี่น้องก็เบิ่งเป็นแนวทางดีนำกันนะครับ หรือพี่น้องนะครับต้องการใส่เป็นสายยางนะครับ แทนอุปกรณ์การ ต่อท่อแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับผม คือว่าเอาสายยางมาสูบเข้านะครับเข้าสูบเข้ากับ ไดเฮานะครับผม แล้วก็หดให้ทั่วแปลง แต่ว่าความสะดวกสบายพี่น้องก็มองภาพตามนะครับเนาะถ้าใส่สายยาง อุปกรณ์ที่ใส่เป็นตัวสูบน้ำใกล้เคียงกันครับผมก็คือได2แรง2นิ้วรอบจัดนะครับ ท่อเมน2เดินเข้ามาในแปลง เป็นท่อนิ้วครับผมขึ้นซีหุ่นติดตั้งหัวระบบสปริงเกอร์นะครับ การสิจ่ายให้มันเลี้ยวมันคอยก็ดังที่ผมแนะนำนะครับเขาสิบังคับจ่ายแบบใดออกเทียละ4เสาบอกก็แห้งเลี้ยวแล้วครับออกเทียละ4เสา3เสานะครับแล้วแต่ความสะดวกพี่น้อง นะครับ หรือจะ ให้ออกเทียละ9เทียละ10เสาก็ได้นะครับ ได้คือกันนะครับ หรือจะเฮ็ดแบบ ของคุณพ่อสวัสดิ์นี่ก็ได้นะครับผมมีท่อเมียนไว้กลางนะครับ บังคับใจไปเทียละแปลงเทียละช่องนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางกับพี่น้องผู้สนใจอยู่นะครับสำหรับผู้มารับชมใหม่เพิ่นก็อาจสิยังบ่ทันได้ชมนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ชมอยู่ก็ มีหยังอยากเพิ่มเติมเสริมก็แนะนำเข้ามาในคลิปได้ครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ